คุณยายขุดหลุมปลูกกล้วยนะคะ คุณยายอายุเท่าไหร่นะ 74 แล้ว
อีกสองต้นเนี่ย
มาขุดหลุมปลูกกล้วยให้ลูกๆหลานๆ แสดงว่ายังแข็งแรงดีนะคะ
มาอีก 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 มาอีก
ขยับมาอีกไหม
โอ้ ตรงนี้แข็งเว้ย
นั่น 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 คุณตาอายุเท่าไหร่ พ่ออายุเท่าไหร่ฮะ ตาอายุเท่าไหร่ 79 80 ปีเนี่ย คุณตาก็มาปลูกกล้วยให้ลูกๆหลานๆ เป็นสิริมงคลแก่ลูกๆหลานๆ สร้างอาหารไว้ให้กับลูกหลาน แคนดี้ ซูชิ อ้วน มาให้กำลังใจ <laughs> ข้าพเจ้าก็คอยถ่ายวิดีโอเก็บไว้ดู ขอบคุณคุณตาคุณยายมากๆ นะคะ